เมื่อซุ้งฮะมิโดะประเทศไรน์รับกันในวันที่12เดือนธันวาคมปีคริสตส์2เหงีสาวสาม่ะเมื่อได้ข่าวการซึกจุงปองจู่ที่เรียกว่าเอิงมจำหมากลางปอขามตังอยิมยำว่าสิงกองดีเตียบหมากลางวิงไล่ข่ะ เมื่อได้ปีดอกังลาลข่าวเดยดโตแน่นอนว่าจุ่มปองจู่อันบันห้อ่อนหูสิแลเท่าอำวบานน้อปะาอำวบานน้อเหล่าปันดีฮิมฮอมวงการเมืองหนองไลค่ะภายอ,องั้งชื้อในเต้เขามาอยู่ไว้นำวันเมื่อได้อาซีคามกว่าร้าหองกอเตียดเดียว โคเขียวขามา่ายจันสีดัง,ดงกอติ๊บเด็ดเดียวก็บช่างลามีกองหลังกันโคเขียวเอิมจำห,าห่าวเฮียงเอาไว้วันเมื่อไดตีร้อยภายหองไล่ไข่บภายหองหมักล้างกุ้งน้ำหมอมนลูกตังตันหมอกโคลมน้ำลึอ đã đến mùng nào sử tu vinh lại cả tham à cho mắt cày mặt lang yêu ha phải quả kẹo bẩn cam nương có thứng bì đỏ lang lại cung năm mò muôn yêu có đi hồ khổ năm tòa nần khâu mát tăng kịch làm hệ vai được xiên ta mới thế chúng bạn hay ăn hao khá hoang mà sức quân cả ข้องเอาเปืนมาญาครูของเมืองใดป้อสิงกองเตียบเทียงกันหนึ่งก็บอกว่าสภาพเมืองสันร้อยตีกวยกว่าภายได้กุมณีอันเขาห้องมาเช็ดเทียงตั้งหนำตั้งหลายป้อห้องอาสี่วันหลังดีแล้วเมือนังเก่งไก่ปีนา,าข้ะตัยกวยมุดวันมาได้เอาแม่ครูสเลดคตดติน้นยากหีคำ กุยกาปอดห่องไขเชียงเย้าตีเ,เพียงการได้อานมาหลืบลำปอดจานเอออํำเจอซิกเอาเมืองกุยกาเป็นสึกกาขายหาปามามีต่านินคำแหล่มุกจุมเจ้าเกา่าเป็นอย่างเช่นนั้นเอาไว้ข่าวอันออกมาเหวือไรเสีเยนป้ายไรทัดเย่าก็ถามคนเอาคนดีจะในว่าดังเมืองถึงเขาก็มานำทุน วันสองวันในลูกดังเกซีขีก่ก้าเสล้วขอดมาจังเมืองกึรกกาเล็กกายะปีนอทั้งหลอ่านปอกขึ้นเกซี่แน่น้มีสองลำปองว่ามาตั้งนำเลยตั้งหลายปอกขึ้นการนัานคุยห้าหายลท์กว่าทั้งเหลือองอขอดถึงมาตั้งแต่หมอโหลมหนาสารวันฤือ ปายินหิมันปังน้องกาเจอไห้เอาไว้ปอขามาตัวปีนอนงหลายวงกลารมึงน,อน้องไหนได้ขายของตั้งเือไหเด้ะเขาเอาดีอยู่ไว้จุ่มวันให้อ่านป็นลุจุ่มตะปองจุอันนป็นสิก้าขายยามเดียวนกูกอ,อกุวายเสียป่อยฉางลอง ตีคู่รองกันกาโคลายบาก็ได้๋าลาตีก้นเมืองเท่าไหร่กันก้นเมืองทำอะไยินเอามาลาตีไร้กันเวลาให้หูเป่าเขาก้นหลงเขาล้าเตะทีมจ่งลูกน้องเขาก็เดี๋ยยินตีก้นหลงทั้งกำหนึ่งห้าเปลี่ยนไหลเออทีไรพี่น้องตั้งหลายในวงกลางจุมบอนให้อันเจา้าปางพลาดเสือเที่ยงขุนเสียงเลยคือได อ่อนเฮียดออนสั่งอ่อนยางรอมปองสู่อยู่นั่นเหา็นว่เขามีลองแข่งๆตัวกันเที่ยงกำึ่งเอาไว้สิงกองเลียบตีเตียบอําหรืออำน้าจในปีดาเัาขาดไปด้วยเหา็ดสังลาเขียวอ่นานวาลันเดแมนอยู่กุยกาอ่านมาตังกิรันโคโคน้ำตอน อย่าก็คุงน้ำหม่หมุนซื้อได้ลักควางไตอ่ำไดีนี้มันซ้่าความว่าซึกสังไหลปีหน้าทั้งหลายก็วุ่นเอาฮังกุยอันไหนฮะนะซึกหัเขียววานให้อันนี้ซึกก้าขายอ่ำใจดา่ี้เอาขึ้นจึงได้ผูมีจ้านกนหลง ผู้ใหญ่ว่าให้กอดีปองใจว่าอ่ำใจไ่แต่ด้เอาขึ้นจึงได้อในม้าก็ได้หันถึงมันหนังไรกันวันมือได้เสียนตางเข้าปีน้องหนังหือเดียมได้ย,ยื้อกันหนังหือเอ่ออ่ำโตเป็นเครื่องมือเบนสิบไกว้หนังหือเดียมในนาเล็กนั้นมันมีลายเกะปีดอกโหปันแหงในโคเขียวผูกววนดับกลองห้าดับผีหาดับจุ้มห้า เพราะว่าหัวหน้าเอฟียอนซีออกข้อสั่งให้เข้าปีนอกเขียมกันตึกกันผู้กวนตับเขาถูกดีแล้วคนดังน้ำดังหลายสิเร็เขามาคอมเขามาโฮมดังของเสียึ้นจริงได้อันนี้ได้หันถึงสุดตกะจะดับจุ่มนั่นมั้งให้วนว่ากวนเพือนเดียวกันเอากันตายก็เปลี่ยนเทาหนังกัน ปางใจงจะาห้าเลเข่าห่มโคไล่แบบสั่งตับกล้ไม่นค้ลหลอัอมโลโลปีนอกอกันเข้าห่มโคไล่แบบป้าวายเฮ็ดในสองสามตับสองสามปังสองสามจุ้มสิบก,กว่าเึ่านั้นวันดังนั้นได้เขาา็เดิมฮัดสั่งให้ขึ้นหลเออยอะเขาา็เดิมฮัดสั่งให้ขึ้นยืออย้อเยอะปีนอ่อาจะาคืนมือสั่นลอยอนไ้ลีดาเพลา่าลีดาคู่ผิว ลีต่โคไลลีตห้าปีนอกเหมือนกันกะปีนอกกันกวนกัอเหลียวกันเอากันตายเป็นห้องกงงุ้นหนึ่งเออๆเลยยอมเป็นครึงมือเปลี่ยนการานคุยเนี่ยอะไรปีนอ่เครับวุน่นด้วยลายเกม,มันมีเออตั้งออกมันมีเออกวยกับผู้ยิต,ตับผีตับของตับควายเขาในจองในยผู้การเมืองในการไต่การเจือจั๋เจียบจังอยู่คะปอหู้ เมื่อฮันว่าอยู่ในหน้ามือของตับปองจุเหียเขาปล่าสองเปล่าไว้บุญเสิร์โดโคไลาามาบุญเสิร์มามาควีกาบอถึงข้าวยืดเข,ข้าหลุเข่าหงโคายเนี่ยสองสามปอกะสองสามปังหลายหลายตีหลาย,ลายกัมป์ป้อนไอ้วันให้ก็เดียมสัง่งปองจูก็เดีมฮัดให้เขาขา

เปินยืดตายเรียนเนี่ยจะมันด,ดีดีฮะสุติโคเขียวโพเหดหนีออกว่ามัน,มนดีเปิ้นใจขึ้นยืดดังนั้นกามเฉลยเขายืดตายเนี่ยก้ามาขังเอากองงาเรียนว่าเหตุระเบีบนี่ปปนม,นมันดีจังนันงกล่าสังเขาเอาขึ้นเพียนลินจึงได้ปกตัางรอเลี้ยวก้อนขอนัอ่นอันเบสังเช่นนั่นเท่าข้าหันนี่เว่ยวันมือได้ เมื่อมีโคเขียวเลยโคอไลายอยู่ไว้ดังหือเอียนเชียงฮาคานล่เนเด่นชอบย้อมอำพ้ยปีดอันละหรลองไหมลายเครดิตวงการสองรับสิบคอเขียวมาเข้าหงมโคอไลกูวันไหนกรมาอยู่ด่าสิเวยกามันอำไรบมาเป็นตับของ มันทำลามาบินดับจุเมื่อดังเสีนกองเตียบปีเราพาดีตัวงกันว่าลังกุนเหงห้างตัางลำตอบเชื่อไลยก็มีเอาไว้โคเขียวเอาอติด,ด้างเสด็จไปขอดถึงมาในโคลายห้านั้นก็ขอดถึงมาางเมืองไทยห้าในก็มีดังนั้นก,ก,กอบโคเขียวมันก็ู้ว่า ใต้หนังกันเอาหูเข้าคาหลอได้หรือเียนกันพนหูขึงได้พิดไว้ปลายเผ่อปลายมันมันน้ำกว่าตุ้มย่อนเตอเจ้าพงหารเจ้าสู้เจ้าบัางผาสือเทียนขุนเสียงคือได้เขาไรมาปิดตับกองแน่มาบิดตับจุ้มเน่มาเาก็มีนามีตามาเลยรองพ่องผุม แต่ยินเฮียงไตเออสังขาคนเมืองได้เจอตาทาหีออยู่ยอกุูมุดเย็นอ่ะปีดอทนงไหลวันให้ที่สังต่ปองจู่ห้กว่ายืดอ่ะยืดไตหนังคันยัก็เขาห่มกันดิ๊กอันไหนมันดีดีที่บอกว่าอันนี้เสียนไม่มืองหลับนย่อก็ป่ายเขียมกันตายพึ้งบ้างก็ละตายมากก็ ไตเออเอ้่ยเยียก็มาคุมกันขอนเฮียงกันไหมสองรองสองล็อกสองลายสองปลายเนี่ยอันเราดีปีดาจะขึ้นมือมึงร้อยวันเลยกูก็เดี๋ยหันมาลองพร้อมหุ่มเป็นลองดีพร้อมกันเป็นเฮียงเปียงกันเป็นอย่างยื้อเสือกันก็ตายสีลายเออภายในก็เป็นไตปีดาเขาเดี๋ยหันซส่งเป็นรอกไหมโคเขียววันเหมือไหน อังคิงท่าศึกมันยินดีแต่เดีย๋ยวไต่ตับโรซิกมันเมื่อนั้นโฮมันจะได้ยืมของเสียวคือสินใจมั่นปันใจเสียนตังกาปอดของปอดบาปอดจานซื้อในในคูในเวงควเูคเขียวเขาอะไรกูก็ได้ดีกูเพราะว่ามีไปวันเปลี่ยนกว่างไก่ปีดอกดังไร ก่อนไหนเลยตื่นดังหรืเงาลายหรือคนใาลองพ่อมผมเฮาเมื่อมันในกันยื้อกันเข้าปอดทีเอาตื้อตังเลยสิเดยปันสึกมันกินมากรองดองเลี้ยงเว้เฮาสั่งปาเชตะปีเขียวมาสิยื้อผิวใต้หนังกันขึ้นที่ได้เลยปอกน้ำวนปองใจกว่าคือนี่เอาลงได้ทางว่าตีเยาะเงื่องบันเยาะกอดขอนปัะเขาสั่งให้คำสินต่างกา มึงหนองไล่ค่ะป้ออาชีไล่ขววนหลังปีนอกน่าหลายจางไล่ขนหลังถึงเสนงการขลุลาแม่น้่งจ้างปอหขนหลังเทียงกันหนึ่เกวีกาป้ออาชีเป้จางมือเอาหมอยาเข้าเตียกันสิเลยปงัง เจ้าปางภาคคุณเสียมคือได้มาดีเงาจริงรวยได้เรียงพอตบกันเฮียงๆก็มันเปลี่ยนกว่าไรในเรืาก,การซป้อพอตั้งจาจปีก็เล่าห้องถอยพอเลาห้องปีก็ตั้งานก็กะรไรถอยปีหนั่งกันมันเปลี่ยนเลยปีหลังเขาเจจ่าเลยวนด้วยต่เลยมีก็เลยคนหนึ่งปีเจอจัดซุ้ม พียนลินก้อยวันมึงย่อเกี่ยวไอ้ในดับมือของตับปองสู่ป้อเขาปเดียดเป็นกว่าเสืปีดอนละหลเจนจาวนด้วยตีไหนเอาไว้เขาลาดีก้นมืองได้ไหวเสียปอยสังรองเย่าอยาขี่ฉาลีงามคู้นำกันกว่าไอเลียนไอไลเขาคู้นำกันเนี่ยไหนเจ็บไปอ่ะปอหมดข้อง เม่ผีเขาว่าอะไรก็ตืเจ้ยว่าอามเร่ร่ว่าหูน้ำมันอามเร่ร่ำวาต้ยม่ผีมานลูกไอ้าเป็นไตหนึ่งต้ยม่ผีกันเออพี่น้องเขาวุ่นดีพอเขาล่ะว่าให้เขาเนียนจวนเขาจุงวันให้ผู้รองของปึงคูมันจะพิยวไตเต้ยม่ผีเขาเอ ตรงนี้อ่ะควาะเส้นทางนี้ครับความเส้นาง,างนาเชียงลาภุยก่อน,นี้่อปีนอกอนังไงเฮาคาหันเยาวะเผืนหล็กทุกย้อนหาลองพ่อหงในเมืองหงดุงจึงได้นางหื้อสังขากคนเมืองแหล่เฮาปีนอกอนังกันปีสักษอันยิบจิกเข้าวันมาได้เป็นเมียนมากูจุ้มได้หู้กันนี่เอากันตายก็ เป็นเครื่องมือมั่นการันต์ไว้เยอไว้บานให้ไม่ใส่ใจเจ้าซึกสู่อันนำผู้รองปองปืนด้าการเมืองใดด้านการเจืจ่อจั่งปอลาแต่ตับลมหมายหนึ่งวางให้ผืนลึกอาซีอะไรให้อยังไปเลยดูอ่านเที่ยงรู้กฎส่งมาให้ตุตก๊กเรื่องนึงขอดอ,ก,อ,อ,อก็เสียงกองเก็บน้่งตอกเวกุนเหงเขกาก็ตอบปันญหานึงปีหน้าูปัญีานังไร sức ca khai sức quan biến lạc mái sức ngôi lùng ca lùng hiến sẵn khả quân mừng mới là hào hẳn quan khổng quân dưỡng lại mất tâm, mừng nà, một cái nào một kỳ hào khả cặp nó lên quân mừng này phù quan đập trung đập hí đập bóng bà đi mở xuống dưới tay อันหันว่าเจ้าก็บินได้อันหันว่า,าตื้อตาจึงได้ในมีรองพ่อหวมว่มกวยตะเดียวขึ้นไลอันน่ะหันว่าเอาเฮียงสิตั้งน้ําสิได้เข้ามาห่มได้ของเสียวขึ้นได้กะนั้นเว้ยตาจู่บินเฮียงขึ้นวันข้าง,ง,งหน้าให้เป็นน้ําวุ้นให้เป็นน้ําปังน้ําคงเสร่งน้องต้องลงใส่ยอย่างกลุ่มนั่นเอง ลองพ่องผมที่ไหนอ่ะปีหนหกปันเท่นงนั่งไหแตาตีอ่องปีไรสังเจอว่าภายแล้วก็ปิ้นกุ้นยองขึ้นภายแล้วก็เจอโดซักภายแล้วก็เจอตาหะมาก็ยื้อไอ้เกาว่ามีดูก้กองอันไดได้มันเหนึ่งเจอก,การแต่ได้เอาขึ้นจริงได้ปีดนกานั่งไหล มันเหมือนว่าเมื่อมาก็เกามังเขียงจากันต้าเตียนกันทำกันกล้าร่นคุยวันดีห้าเมืองไลยวนวนเมืองนี่ไปเออเพียนลิ้นใต้เด่นมีใต้อยู่เพิ่เดียวคือเมื่อมาอยู่ทั้งสิงทั้งหลายเออเพิ่เดียวคนเมืองขี่สิด้มากล้ามาขายมาให้เจ้าของมาเนเมืองใตไห้ เดินสวนมาเขี่ยซีโซ่มันยันกุ่มเขาสิได้ดีมาเฮ็ดก็กันสิได้เฮ็ดกลุ้มนี้ก้าทายเอากว่าเซีงเซีงลุงลุงจุ้งเขียวไลยเขาสองบนปีหน้าต่างไงปอตึกยอมกลมน้อมสิได้อยู่ใตจขนาดตับปองจู่ป้อนไหนเอาจึกปีจึกเพื่อนสิได้เพียงข้อใดปอดจะใคยเฮ็ดคาลิบคาลอบอยู่ป้อไหน ได้มีสังขารพอมีคนเมืองเลยเพอสีหลายได้เย้าลีตายเชียงจุ่มเลยก็เย่าพอดิบมีน้ำจว่าลูเขียมยกัอมนอะไรได้เนี่ยพอมีไปบนนั้นรูหาลองพ่องหัวมือได้เนี่ยอ่านจะว่าลูเอากันได้ปีดอ,อเอาว่นด้วยจำเตียกนเย,ยา้าเสียบไปบนสังเลยมาหลับตัดหน้า nàng như hô khả tìm lại dư cảnh khó chịu hay phiền cho người đi đi mừng cứng này có ma đăng nằm giờ có ma đăng lại con mương có hẳn sức man khó khéo ẩm khí ca lâm điều sĩ ta mung hẳn cả nhiều ẩm dư cảnh mắt bỏng ba chứ gì bị nọ cả ha quân hơn liều cả ha quê có cả ha Văn hay ตื่นอ่ำม,มีมากอระได้ยืมมาฮะอ่ำลาดก็ปีสายเมาผู้นีปีสายเมาอมโมอเลียงไต่หูอยู่ไตทีต่น้องโม,มอเลียง,ป,งาาปีนอ่อนละไหน quê จัดปันคาลิบคาล็อกจัดปันเพียวมุ่ยเจ้อมุ่ยคือเลยลูกหลานนั่นเด็ดป้อตึกสิบข้าใจเฮียดยิ๋วป้อไรเด้ดหาปีตั้งนะสิปีเ้องค่ะ tì tiền bảo dưng thế tìa này tổ bên thở này anh ai có được đi này đây hào thả cửa tiền tay cơ tì đây bà cảm hại đúng nơi vùng cảm chung à nào, oh mùi, mùi cầu, là ô khay mùi chữ mùi khư cầu quý bì lại Nếu này mà trung FC của Văn Hiên ở vậy bà เมืงอมมงกึงแตาหมออหลมวงกาเมือหนองไรค่ะเอิมกันแกมไมโคเขียวสานทนดียวันเมืม่อไงจางเตี้ยเจียวลีนั้นไปด้วยกันลองไห้หมาสุข